ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายทุกผู้ทุกคนนะคะ วันนี้หอมจะพามาถนอมมะเขือเปราะนะคะ เก็บไว้กินนานๆนะคะ หอมได้มะเขือเปราะมา2 กิโลครึ่งนะคะ หอมก็เลยก็จะเอามาแพ็คแช่แข็งนะคะ เก็บไว้กินนานๆนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าหอมจะทำยังไงนะคะ หอมก็จะเปิดน้ำใส่ในภาชนะนะคะ แล้วหอมก็จะเอาเกลือใส่นะคะ หอมจะทำความสะอาดมะเขือนะคะ เอาแช่น้ำเกลือเพื่อไม่ให้มะเขือดำนะคะ ก็ไว้ทำอาหารซุปมะเขือก็ได้นะคะ เดี๋ยวหอมขอหั่นก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะหอมก็ได้ทำหั่นเสร็จแล้วหอมแล้วก็แช่น้ำเกลือไปนะคะ แช่น้ำเกลือแล้วหอมก็จะแพ็คใส่ถุงนะคะ แล้วก็แช่แข็ง ไม่ดำนะคะ แช่น้ำเกลือไม่ดำแล้วทีนี้หอมก็จะแพ็คใส่ถุงความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ หอมแล้วก็หอมก็เอาแช่น้ำเกลือนะคะ พอน้ำเกลือเสร็จหอมก็จะมาแพ็คนะคะ หอมจะแพ็คใส่ถุงแบบนี้นะคะ มันมีเบอร์1ถึงเบอร์3นะคะ ประมาณนี้ค่ะ หอมก็จะ นี่หอมแพ็คได้ถุงหนึ่งแล้วค่ะ นี่ค่ะ แต่หอมไม่เขียนวันที่นะคะ เดี๋ยวก็หมดค่ะ แล้วหอมก็จะเอาไปแช่แข็งนะคะ วิธีถนอมมะเขือให้สดเหมือนเดิมนะคะ กินได้ข้ามปีนะคะ นี่ค่ะ เอาไว้ซุป เอาไว้ทำผัดทำแกงก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ หอมก็จะตักขึ้นมาให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหอมไปเอามาให้ดูนะคะ ของปีที่แล้ว นี่ค่ะ อันนี้ของปีที่แล้วหอมใส่ถุงธรรมดาแล้วหอมก็ นี่ค่ะ ยังสดเหมือนใหม่เหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็เอามาต้มมาทำแกงนะคะ เห็นไหมคะ เป็นปีแล้วนะคะนี่ ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ เอาแช่แข็งไว้ เดี๋ยวหอมขอแพ็คก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ที่หอมแพ็คเสร็จแล้วนะคะ หอมก็จะเอาไปแช่แข็งนะคะ เก็บไว้กินข้ามปีนะคะ เห็นไหมคะ หอมไม่มีที่ดูดลมนะคะ ไม่มีที่ดูดลมออก หอมก็ทำแบบนี้ก็ตามสะดวกสบายนะคะ แต่เก็บไว้กินนานมากเลยนะคะ ปีที่แล้วนะคะ แบบแช่แข็งนะคะ เห็นไหมคะ ยังสดยังใหม่เหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ก็ลองพากันทำดูนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้มันจะเม็ดมันดำ แต่เนื้อมะเขือเปราะนี่ยังขาวเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวหอมไปแช่แข็งต่อนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ